อ่ะ เอ๊ะชื่อคุ้นๆแต่อาจจะยังไม่ได้ก็ได้ คุณได้แก่ ทันทันเอาขอขอ sound effect ทัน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 อ่าเราต้องทำทำงานร่วมกันช่วยกันทำงานกินนะคะคุณอาภาสีปิริบัณฑิตค่ะ เปว นะ คุณอาภาสีปิริบัณฑิตอยู่ไหมคะนับหนึ่งเฮ้ยจริงเหรอ ไม่อยู่จริงเหรอคุณอาภาสีปิริบัณฑิตนับสอง คือไม่น่ามีใครที่แบบชื่อนามสกุลคล้ายกันประมาณนี้อีกแล้วนะคะคุณอาภาสีปิริบัณฑิตนับ สามจ้า อาจับใหม่จ้า เนี่ยรางวัลใหญ่ช่างยากเย็น จริงๆนะ มือสั่นเลยมือสั่นมือสั่น อุ้ย อุ้ย ใครดี อ่าขออนุญาตนะคะ โอ้ยมือสั่นมือสั่น อุ๊ย อันนี้คือเป็นชื่อที่แบบเป็นชื่อที่กลางๆมากเลยนะคือสามารถเป็นได้ทั้งหญิงและชาย ซึ่งคุณผู้ชายก็มีเหมือนกัน ได้แก่คุณ กบค่ะศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง หกตืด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 ค่ะคุณกบอยู่ไหมคะมีใครชื่อกบบ้างในนี้มีใครชื่อกบมีคนชื่อกบกี่คน มาสิ คุณกบไหนใครชื่อกบ คุณกบ มีเปล่าเฮ้ยไม่มีอีกแล้วเหรอคุณกบศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง หกตืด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  มีป่ะนับสองนะคุณกบศูนย์ แปด หนึ่งลืมชื่อตัวเองกันหรือเปล่า เก้า หนึ่ง หกไม่มีนะศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง หกตืดตืดตืดนับ นับ สามค่ะขออนุญาตจับใหม่ค่ะ เราเหนื่อยนะเธอ แสดงว่ามันขลังมากเลยนะเออมันขลังมากเลยนะใครที่ได้ไปนี่พันพูดเลยนะคือคุณทำบุญมาดีมาก คือของมันต้องเป็นของคุณน่ะนึกออกป่ะ คือแบบสองคนก่อนหน้านี้คือไม่ได้ไปแล้วอะอันนี้ต้องได้และนามสกุลเธอได้มากนะคะ คุณชยาดาเอ็นดู อยู่ไหมคะ เธอคือฉันเปิดใหญ่อยู่